โอเคครับ เราก็อยู่กันกับ Add-on ที่มีชื่อว่า Dynamic Animations นั่นเองครับ ก็คนทำก็คือคนนี้นะนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง Add-on นะครับที่จะเพิ่ม Animation ในเกมนั่นเองนะครับ เบื้องต้นแล้วก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ โอเคฮะ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จากนั้นก็มองหาเวอร์ชันอันใหม่นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ .mcpack แบบนี้นะครับ ก็กดดาวน์โหลดเข้าไปเลยนะ โอเคครับ จากนั้นก็กด get download นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่ล่าสุดไปเลยนะครับ นี่นะครับ เราจะได้ไฟล์มาเป็น .mcpack แบบนี้นะครับ ส่วนใครที่ได้ไฟล์มาเป็น .mcpack แล้วก็มีจุด zip อยู่ข้างหลังก็ลบออกนะครับ แล้วใครที่ลง add-on ไม่เป็นนะครับ ก็สามารถไปดูได้ที่คลิปปักหมุดเลยนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าเป็น .mcpack อยู่แล้วนะครับ ก็กดไปที่ไฟล์นะฮะเขาก็จะเปิดเกมอัตโนมัตินั่นเองนะครับ โอเคครับ พอลงตัวของ add-on เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ไปที่ setting นะฮะ แล้วก็เลื่อนลงล่างสุดนะครับ หาคำว่า global resources นะครับ จากนั้นก็มาที่ my pack แล้วก็ active ตัวของ dynamic animation ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะ นี่นะครับ ให้เขาอยู่ในหน้า active แบบนี้นะครับนะครับ แค่นี้เราก็สามารถสร้างโลกได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวของ animation ก็จะเพิ่มเข้ามาในเกมแล้วนั่นเองนะ แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ซอมบี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Dynamic Animation นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง Add-on นะครับที่เพิ่ม Animation เข้ามาในเกมนะครับ ก็นะครับก็ดีมากๆเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม บ๊ายบายครับ